วันนี้เราจะมากินวาฟเฟิลไส้ปูอัดแล้วก็ฮอทดอกนะคะ ราดด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสทำเองค่ะ <laughs>
เพื่อ
ข้างในก็จะเป็นไส้อย่างนี้นะคะ
โอ้กรอบๆเลยเนี่ย อืม
เข้ากันสุดๆเลย เฮ้ยอร่อยจริง ใช้มือเดี๋ยวเปื้อนป่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ
มันก็ถือกินใกล้ๆปากไป
นี่แหละ ที่ค้นหามานาน ชิ้นนี้นะคะ เราขายกันอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้น
ที่ถ่ายยันจบอะเพราะว่าที่จะตัดต่อ
อ่ะเดี๋ยวไม่ชิมหรอ
ไม่ชิม อ่ะชิ้นหนึ่งมามีตักกันชิ้นหนึ่งดิ
หอมแป้งมากเลยค่ะ อันนี้เป็นแป้งจากทางร้านของเรานะคะ
สีสวยมาก สีแบบขาวทองออร่ามากนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนได้ อืม อร่อย
เนาะ
อร่อยจริง คือมันคือ ต้องมาลองทำอ่ะเป็นไอเดียใหม่ครับแต่ว่านี่เป็นไอเดียเก่าแล้วแต่เราเพิ่งทำกัน อร่อย คือพิซซ่าชิดซ้ายครับ
ว่าไป หนึ่งชิ้นนี่ 35 บาท คุ้มจริง <laughs> กินเดียวไม่พอเนี่ย ต้องทำเพิ่ม
เต็ม10ให้กี่คะแนนครับเนี่ย
โอ้เต็ม10 11
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
ว่าไป อร่อยหรือหิว พูด
เดี๋ยวกินอีกหนึ่งคำไม่ต้องมาฉีกได้ตีเป็นคำเลย
เอา
เนี่ยมึงอะมึงกินกูไม่กิน
เอา
ให้มึงกิน
ถ้าใส่ชีสนี่แหลมเลยนะเนี่ย
เออว่ะชีสยืดเลยนะ เอาไว้รอบหน้าดีกว่า ไม่มี
อิ่ม ไม่กินข้าวแล้วกู
ทุย ชิ้นสุดท้ายนะฮะ
ชอบทำไมมันวะ
เออใครใส่ก่อน
เขาเอง
ใครสนใจสั่งที่ ไลน์แมนอยุธยานะครับพิมพ์ว่าเอเลี่ยนพิงค์ภาษาไทย โอ้โห
กินอยู่ หมดแล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย